ว้าว ถ้าอยู่ดีๆ และคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณ แปลว่าคุณเป็นลูกรักขององค์ปู่พญานาคและท้าวเวสสุวรรณ มาดูพลังงานการองค์ปู่พญานาคกับท้าวเวสสุวรรณอยากสื่อสิ่งใดกับคุณ ก่อนรับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านให้ดีก่อนนะคะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะ มาดูกันว่าองค์ปู่พญานาคกับท้าวเวสสุวรรณจะสื่อดวงใดสิ่งใด ถึงคุณนะ เอาสามใบตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ มาดูกันค่ะ เปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว้าว เห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น Hierophant ท่านรับรู้นะคะ ท่านคอยดูอยู่ แล้วก็คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่นะ ไพ่นักบวชบุญเก่าวาสนาเก่าจะหนุนนำคุณ จะทำให้คุณมีเงินแก้ไขปัญหา การเงินสิ่งใดจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะไพ่ห้าเหรียญหมายถึงกังวลใจเรื่องการเงินจะผ่านไปได้ บางคนอาจจะได้ปลดหนี้ บางคนอาจจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะ ท่านรับรู้ และคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มักจะขอเรื่องโชคลาภการเงินกับท่านและเรื่องหนี้สิน ท่านบอกจะสำเร็จตรงไหม ถ้าตรงรับพลังงานไป สิ่งนี้จะเกิดกับคุณจริง และจะมีความโชคดี ท่านจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีค่ะ